สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับเราอีกแล้วนะคะวันนี้ทางเราก็จะมาแชร์ข่าวสารทางด้านมาตรการเยียวยานะคะและก่อนที่จะไปฟังข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะเราไม่ทิ้งกันผ่านเกณฑ์รับเงิน ห้าพัน บาทแล้ว สิบห้า ล้านคน คลังย้ำดูแลทุกคนทุกกลุ่มกระทรวงการคลังย้ำดูแลประชาชนทุกกลุ่มตามมาตรการที่เหมาะสมขณะผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันผ่านเกณฑ์แล้ว สิบห้า ล้านคนเตรียมรอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกล่าวว่าล่าสุดมีผู้ลงทะเบียนผ่านเกณฑ์มาตรการเราไม่ทิ้งกันจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจำนวน สิบห้า ล้านคนขณะที่ปัจจุบันประชากรมีประมาณ หกสิบหก ล้านคนแบ่งเป็น เก้า กลุ่มดังต่อไปนี้ หนึ่ง กลุ่มแรงงานนอกระบบประกันสังคม สิบเอ็ด ล้านคน สอง แรงงานอิสระเราไม่ทิ้งกัน สิบหก ล้านคน สาม เกษตรกร สิบ ล้านคน เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐ สาม ล้านคน ห้า กลุ่มเปราะบาง สิบสาม ล้านคน หก กลุ่มผู้มีรายได้น้อย สองจุดสี่ ล้านคน เจ็ด กลุ่มคนลงทะเบียนไม่สำเร็จเราไม่ทิ้งกัน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน แปด ผู้ที่ได้รับผลกระทบทางสังคมกรณีฉุกเฉิน หนึ่ง ล้านคน เก้า อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สิบสามจุดห้า ล้านคน อย่างไรก็ตาม ขอยืนยันว่ารัฐบาลดูแลทุกคนทุกกลุ่มในมาตรการที่เหมาะสมแตกต่างกันไป พร้อมดูแลได้ทันท่วงทีเหมาะสมกับสถานการณ์เพื่อให้พี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันจากรัฐบาล มีการดูแลพี่น้องประชาชนผ่านมาตรการอื่นๆต่อไป และนี่ก็คือข่าวสารสำหรับวันนี้นะคะ ทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านนะคะ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสาร ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารในทุกวันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ